การประชุมคณะกรรมการบริหารองค์การยูเนสโกครั้งที่ 216 ซึ่งจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 24 พฤษภาคม ก็คือช่วงเวลานี้ที่สำนักงานใหญ่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส มีมติรับรองแล้วนะครับให้โคราชจีโอพาร์คเป็น UNESCO Global Geopark ท่านผู้ฟังหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอาแล้วมันมีความสำคัญยังไง
ค่ะ
หัวใจสำคัญของ Geopark ก็คือเป็นอุทยานธรณีที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์และเป็นแหล่งธรณีวิทยาที่มีคุณค่าในระดับนานาชาติ เป็นหัวใจสำคัญทางด้านวัฒนธรรมและเชื่อมโยงกับแหล่งธรณีวิทยา มีการบริหารจัดการแบบองค์รวมทั้งในด้านอนุรักษ์การศึกษาและพัฒนาแบบยั่งยืน โดยอาศัยชุมชนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการจากล่างสู่บน จังหวัดนครราชสีมาถือว่าเป็นเมืองที่ 4 ของโลกนะครับ ต่อจากอิตาลี เกาหลีใต้และก็จีน ที่มีดินแดนแห่ง 3 มงกุฎของยูเนสโกอยู่ภายในจังหวัดเดียวกัน โอ้โห พูดแล้วขนลุก
ใช่
นะฮะ